เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับวันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียนเสี่ยมังกรกันอีกแล้วนะฮะในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับผม และหากใครที่ฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยอยากจะไปเล่นกีฬาออนไลน์บ้างเนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ของเสี่ยได้เลยนะครับซึ่งในลิงก์นี้นะครับผมก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรนะเป็นโปรโมชั่นสมัครสามร้อยรับคืนทันทีหนึ่งร้อยนะครับเรียกง่ายๆว่าคุณเสียไปสองร้อยแต่คุณยังได้รับเครดิตกลับมาสามร้อยเท่าเดิมนะครับและหากคุณสมัครเนี่ยก็บอกไปด้วยว่ามาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับผมเพียงเท่านี้คุณจะได้ทำโปรโมชั่นและคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับอ่าแล้ววันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมมันเป็นบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับผมมีเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นเองนะครับในวันนี้นะครับเนื่องจากว่าบอลเลื่อนกันไปหมดเลยนะครับมีกระชับมิตรสโมสรเพียงคู่เดียวเท่านั้นนะครับ เป็นคู่ระหว่างคาร์มาเนี่ยอันดับที่สิบสี่ของลีกหนึ่งนะครับผมเปิดบ้านปะทะกับยอนโคปิ้งเนี่ยอ่าผมไม่แน่ใจนะว่าเขาอ่านยอนโคปิ้งหรือยอนโคปิ้งนะครับผมเพราะแค่ชื่อทีมเนี่ยก็ประหลาดแล้วนะฮะ <laughs> ยอนโคปิ้งเนี่ยอยู่อันดับสี่ของลีกที่รองลงมาจากคาร์มานะครับของทีมเนี่ยจะเตะกระชับมิตรกันในเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับอ่ามาดูสถิติของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับผมโดยผลงานห้านัดสองทีมที่เขาได้เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งคาร์มาเนี่ยที่เอาชนะไปสามนัดด้วยกันครับผมส่วนยอนโคปิงเนี่ยเอาชนะไปสองนัดด้วยกันนะครับมาดูผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านคันมากันบ้างนะครับผมสถิติของเขาห้านัดสุดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเอาชนะไปสามนัดแพ้ไปหนึ่งนัดและเสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันนะครับส่วนสถิติทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับผมยอนโคปิงเนี่ยห้านัดสุดของเขาเนี่ยแพ้ไปสามนัดชนะไปหนึ่งนัดและเสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันนะครับผมมาฟังบทวิเคราะห์บอลของคู่นี้ของเสี่ยมังกรกันบ้างนะครับเสี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งสองทีมเนี่ยอยู่คนละระดับชั้นกันนะครับผมถึงแม้ว่าเจ้าบ้านคันมาเนี่ยอยู่อันดับสิบสี่ก็ตามส่วนยอนโคปิงเนี่ยอยู่อันดับสี่ซึ่งอันดับสี่มันดูดีกว่าสิบสี่อยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากระดับชั้นมันต่างกันตรงที่ว่ายอนโคปิงเนี่ยอยู่อันดับชั้นที่รองลงมาจากคันมาอีกทีนะครับผมดูจากสถิติที่เขาได้เจอกันแล้วก็เป็นทางฝั่งคันมาเนี่ยที่เอาทำผลงานได้ดีกว่ายอนโคปิงอีกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเจอกันกี่นัดเนี่ยเขาก็เอาชนะได้มากกว่าครับผมและเขาชนะได้มากกว่าหนึ่งลูกอีกด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเขายิงใส่เวลาเขาชนะเนี่ยเขายิงใส่ยับยับกันเลยทีเดียวครับและผลงานที่เขาได้เจอกันเหนือขนาดนี้นะครับถึงแม้ว่าการเป็นทีมเยือนของยอนโคปิงเนี่ยที่ผ่านมาจะดูดีนะครับชนะมาค่อนข้างเยอะและแต่เขาก็ไปสะดุดแพ้สองนัดติดมาแล้วนะครับผมเขาอาจจะสูญเสียความมั่นใจไปก็ได้นะครับผมยิ่งผลงานที่เขาได้เจอกันเนี่ยดูค่อนข้างจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบคันมาอีกด้วยนะครับและนัดนี้ต้องมาเตะในบ้านคันมาอีกด้วยโอ้โหผมคิดว่าผมมั่นใจทางฝั่งเจ้าบ้านเต็มร้อยกันเลยทีเดียวครับผมและผลงานในบ้านของเขาเนี่ยก็ดูดีเต็มเปี่ยมอีกด้วยฮะจึงขอเชื่อใจทางฝั่งคาร์มาดีกว่าครับผมเนื่องจากสกอร์ที่เขาได้เจอเนี่ยเขาชนะมากกว่าหนึ่งลูกทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นสกอร์ที่ผมคาดในวันนี้นะครับผมผมให้คาร์มาเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะยอนโคปิงไปได้สองประตูต่อศูนย์นิ่มๆเลยครับวันนี้ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับผมมันมีแค่คู่เดียวจริงๆนะครับในวันนี้กระชับมิตรสโมสรแค่คู่เดียวเท่านั้นเองนะครับแต่หากใครสนใจเนี่ยอยากจะไปเล่นกีฬาออนไลน์พวกนี้ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เสี่ยได้เลยนะครับ และหากใครชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เสี่ยด้วยนะครับผมเสี่ยขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะหากใครที่ต้องการคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อไปเล่นนะครับผมหากคุณสมัครแล้วเนี่ยคุณยังสามารถได้รับโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับคุณจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษสมัครสามร้อยรับคืนทันทีหนึ่งร้อยนะครับหากคุณบอกเขาว่ามาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับผมคุณก็จะได้รับโปรโมชั่นนี้ไปใช้เลยครับแถมคุณยังได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับผมอ่าหลายท่านเมื่อกี้ผมพูดไปอาจจะงงนะครับผมผมก็จะทวนมาอีกรอบนะฮะหากใครสนใจเนี่ยจะเล่นกีฬาออนไลน์อ่ะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ของเสี่ยนะครับผมในลิงก์นี้มีโปรโมชั่นพิเศษที่เสี่ยกล่าวไปตะกี้ด้วยนะครับซึ่งหากคุณสมัครแล้วคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้อีกด้วยนะครับผมอันนี้ผมย้ำผมทวนอีกรอบนะครับเนื่องจากเมื่อกี้ผมอาจจะพูดงงๆไปนิดนึงเอาละครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับเสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมดูแลตัวเองกันด้วยนะสวัสดีครับ